วันดินโลก คนไทยภาคภูมิใจที่สุดอย่างหามิได้ ที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก ประวัติวันดินโลก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างการประชุมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจและการเงินของที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยสมัชชาที่ หกสิบแปด ณ มหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ประชุมมีมติผลักดันการตั้งวันดินโลก World Soil Day โดยกำหนดให้ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ต่อมาวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์ สตีเฟน นอตคลิฟ กรรมการบริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ และคณะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัล The Humanitarian Soil Scientist หรือรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เนื่องจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีโครงการในพระราชดำริมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ดิน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เช่น โครงการหญ้าแฝก โครงการแกล้งดิน โครงการแก้ดินเปรี้ยว เป็นต้น โดยทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ได้รับรางวัลดังกล่าว ทั้งนี้ องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้ใช้วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันดินโลกครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความสำคัญของวันดินโลก ดินถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศ แต่หลายสิบปีที่ผ่านมา ดินได้รับผลกระทบจากปัญหาสภาพแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก เมื่อดินเกิดความเสื่อมโทรม ก็ส่งผลต่อคุณภาพด้านเกษตรกรรมและด้านโภชนาการ การก่อตั้งวันดินโลกจึงถือเป็นการรณรงค์ให้ทุกฝ่ายหันมาใส่ใจพัฒนาทรัพยากรดินให้มีความยั่งยืนอย่างจริงจัง เพราะดินสามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ประชากรโลก นำไปสู่การแก้ปัญหาความยากจนและลดปัญหาการขาดแคลนอาหารได้ กิจกรรมวันดินโลก นักวิทยาศาสตร์ด้านปฐพีวิทยาจากทั่วโลกจะจัดกิจกรรมประชุมเชิงวิชาการเพื่อหารือแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรดินร่วมกัน ส่วนหน่วยงานต่างๆ ในประเทศไทย ทั้งภาครัฐและเอกชน มักจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ร่วมกับชุมชนต่างๆ โดยจะมุ่งเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ชุมชนเกษตรกร และประชาชนทั่วไป นำไปสู่การอนุรักษ์ดินอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไป
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรง